5 นัดสุดท้ายดูกันหน่อยแล้วกัน
ครับ
นะครับบุรีรัมย์จะเจอกับเมืองทองนะครับในสุดสัปดาห์นี้แล้วก็เล่นในบ้านของตัวเอง
นี่แหละ ครับ
แล้วก็จะบุกไปเจอกับนครปฐมนะครับเล่นในบ้านเจอกับการท่าเรือ
ครับ
แล้วก็เจออุทัยแล้วก็ขอนแก่นนะครับ
อืม
นัดสุดท้ายนี้เล่นในบ้านนะครับ
นี่แหละว่าจะไปรับถ้วยในบ้านหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดู
ถ้ายื้อไปแบบนี้ ก็มีโอกาสนะครับแต่แบงค็อกเองเนี่ยนัดหน้าเจอประจวบนะครับ
อืม ไม่ง่าย
ประจวบหนีตกชั้นเหมือนกัน
ครับ
นะครับบุกไปเยือนขอนแก่นโอ้โหขอนแก่นในบ้านทีมใหญ่ไปก็ลำบากครับ
ครับ
นะครับแล้วก็จะเจอกับตราดนะครับโอ้โหพวกนี้เนี่ย
หนีตาย <laughs> ทั้งนั้นเลยไม่ง่ายเลย
ดีได้เลยใช่
นะครับ
นะครับแล้วก็โปลิศเทโรนะครับไปเยือนแล้วก็เปิดบ้านเจอกับอุทัยธานีโอ้โห
ครับ โอ้โห
วิเคราะห์กันแบบว่า
เออ
ใครหนักกว่ากันเนี่ย
ผม
คือถ้าชื่อชั้นเนี่ย ดูบุรีรัมย์จะหนักกว่านะ
ก็ว่าอย่างนั้น
แต่เกมใหญ่อะ ได้เล่นในบ้านไงมันได้เปรียบ
อืมอืม
คือได้เล่นในบ้าน3เกมเท่ากัน
ครับ
ใช่ไหม แต่ ทางแบงค็อกเองเนี่ยนะครับ ได้เล่นในบ้านเจอประจวบ
ครับ
เจอตราดแล้วก็เจออุทัยธานีซึ่งอันเนี้ยโอเคว่า ค่อนข้างได้เปรียบแต่ไปเยือนขอนแก่น ก็หนักเหมือนกันบุรีรัมย์ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะขอนแก่นในบ้านได้เหมือนกันนะ
หนักหนัก อืมอืม
ใช่ไหม แล้วก็เจอประจวบที่หนีตกชั้นเกมล่าสุดก็เพิ่งชนะสุโขทัยมา
ครับ
โอ้โหคือผมว่าหนักหมดอ่ะ
หนักหมดทั้งบุรีรัมย์เองแล้วก็ทั้งแบงคอกเองแต่ผมว่าแบงคอกกดดันกว่า เพราะว่าแต้มน้อยกว่า Head to Head เป็นรองบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ใช่
อ่า
นะครับอ่ะ ส่วนเมืองทองเองเนี่ยใช่เจอเมืองทองกันหน้าเมืองทองชนะ8เกมติดใช่ไหม
ถูกต้องครับ
โอ้โห
พอได้พี่ตองกวินมาแล้วโอ้โหดูจะแบบมั่นใจขึ้น
ใช่ คือได้ตองอันนี้เอาเท่าที่เห็นแล้วกันได้ตองมาก็มีส่วนสำคัญเพราะว่าช่วงเปิดเลขมาเกม2เกมแรกเนี่ย
ครับ
เมืองทอง ผิดพลาดจาก คือเสียประตูเยอะแล้วกัน
ครับ
คือไม่อยาก
อืม
ไปโทษว่าผู้รักษาประตูคนนั้นไม่ดีเนาะแต่พอเหมือนได้ตองมา
ครับ ครับ
เหมือนกองหลังเล่นสบายใจขึ้นอะ เล่นกล้าเล่นขึ้นหรือว่า
ถูกต้อง
ไม่ต้องเพราะว่าพะวงกับเกมรับเพราะว่าตองก็ช่วยเซฟได้เยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับเมื่อวานนี้เมืองทองก็ชนะลำพูน 2-1 นะครับประจวบชนะสุโขทัย 2-1 2-1 ทุกคู่เลยนะไปดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับ
ครับ อืม
ถ้าวิเคราะห์จากตารางคะแนนเนี่ยบุรีรัมย์จ่าฝูงนะครับ
ครับ
56แบงคอก53ก็ตามกันแค่นี้นะครับส่วนการท่าเรือยังมีโอกาสลุ้นไหมเนี่ย
ก็ผมว่า น้อยแล้ว
10 แต้มกับอีก 5เกม 3 5 15ทางทฤษฎียังได้อยู่
คือ แต่ทางปฏิบัติยาก แล้วท่าเรือหลังเนี่ยเขาไปออกเสมอเยอะแล้วล่าสุดแพ้เชียงรายด้วยไงแพ้คาบ้านด้วยนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวได้แก้มือกันต่อในลีกครับกลางสัปดาห์ไปเยือนเชียงรายนะครับ
BG 42
โอ้
นะครับเสมอชลบุรีมาเนาะ
ครับ1-1
เมืองทอง 40 แต้มเนี่ยมาแรงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะโอ้ทำท่านะเมืองทองถ้าเก็บชัยชนะได้เรื่อยเนี่ยอาจจะโอ้โหลุ้นถึงที่3ได้เหมือนกันนะ
ก็เป็นทีมที่มักจะแรงไปพี่โบคือมาช่วงต้นซีซั่นน่ะจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเสมอชนะบ้างแล้วก็อันดับแบบจะแบบไม่ค่อยดี แต่ชอบมาแรงไปอย่างเงี้ยแล้วก็จบแบบที่5ที่4ที่6อย่างเงี้ยตลอดในช่วงหลัง
คือ ถ้า ขึ้นไปถึงที่3เนี่ยโอ้จริงๆมันได้ลุ้นหลาย step เหมือนกันนะ
ครับ
คือถ้าสมมติในกรณีแชมป์ไม่รู้จะเป็นใครอาจจะเป็นบุรีรัมย์ก็อาจจะไปเล่น AFC Elite
ครับ
แล้วก็แบงคอกได้แชมป์ ช้าง FA คัพอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันจะมีอีกทีมหนึ่งนี่
ที่เป็นโควต้า AFC ก็ต้องเป็นการท่าเรือ
เที่ยว ใช่ไหม ก็อันดับ3ไง
ใช่ครับ
ถูกไหมเท่ากับว่าอันดับ3ยังมีความสำคัญนะ
ถูกต้อง สำคัญ
นะครับส่วนอันดับ6เนี่ยนะครับราชบุรีก็ดูแล้วก็ปลอดภัยแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็แต่อยากให้ดูตั้งแต่
ปลอดภัย
อันดับ8ลงมาเนี่ย29แต้ม นะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงรายนครปฐมสุโขทัยขอนแก่นประจวบชลบุรีอุทัยโปลิศเทโรแล้วก็ตราด
อืม
นะครับ29แต้ม ไม่ปลอดภัยเลย
อืมอืม
นะครับตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ลำพูนด้วยซ้ำไปลำพูนเราจะดูดีหน่อยแล้วกัน
ครับ ครับ
เนาะตั้งแต่อันดับ7ลงมาเนี่ยโอ้โหลุ้นหนีตกชั้นหมดเลยนะ โอ้โห
อ่าก็
คือชนะกันเกมนึงเนี่ยอันดับเปลี่ยนสมมติอุทัยชนะ29 ขึ้นเลยนะ
ใช่ ขึ้นมาเลยแล้วก็ชลบุรีเนี่ยอันนี้อยากถามพี่โบ ไหวไหมครับฤดูกาลนี้
ต้อง ไปดูโปรแกรมที่เหลือแต่รู้สึกว่าจะเล่นได้เล่นในบ้านเยอะนะ
อืม ครับ
คือตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าไหวไม่ไหวแต่ผมว่า2เกมต่อไปเนี้ย
อืม
มันบอกได้เลยว่า3นัดสุดท้ายเนี่ยใครจะอยู่ใครจะไป
ครับ
คือตราดเองลึกๆแล้วเนี่ย เก็บชัยชนะได้ก็ยังรอดได้นะ หรือว่าเทโรเองหรือว่าอุทัยเนี่ย ส่วนชลบุรี เขาก็มักจะมีผลงานที่ดีในการเจอทีมใหญ่นะแต่เจอทีมเล็กเองเนี่ยก็
ครับ
คือถ้าไม่ได้เล่นในบ้านก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน
อืม
นะครับแต่รู้สึกว่าจะได้เล่นในบ้านอยู่หลายเกมอยู่
ครับ
นะครับ
ก็เป็นตารางคะแนนนะไทยลีกผ่าน25เกม
เดี๋ยวมันต้องตัดกันอีกหลายหลายทีมเพราะว่าโอ้โหครึ่ง
ใช่ ข้างล่าง
ล่างเนี่ยมันเจอกันบ่อยเนี่ย นะครับ